สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น ร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น เสนอสารคดีชุด สูงวัยสดใส หัวใจเรียนรู้
สิทธิและสวัสดิการผู้สูงอายุตอนที่ 2 ด้านที่ 6 ด้านการลดหย่อนค่าโดยสารและการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง โดยแบ่งช่องทาง 9 ช่องทางดังนี้ 1. ช่องทางการรถไฟแห่งประเทศไทย ผู้สูงอายุจะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาทุกชั้นตลอดทางทุกสาย ไม่รวมค่าธรรมเนียม ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน โดยผู้สูงอายุไม่ต้องเข้าแถวรอซื้อตั๋ว โดยมีการจัดที่นั่งรอรับตั๋วและพนักงานช่วยยกสัมภาระ ช่องทางที่ 2 Airport Rail Link ผู้สูงอายุจะได้รับการลดค่าโดยสารให้ผู้สูงอายุครึ่งราคา โดยใช้บัตรผู้สูงอายุ Senior Card และยกเว้นค่าโดยสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติ คือวันที่ 13 เมษายนของทุกปี ช่องทางที่ 3 รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ผู้สูงอายุจะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคา เป็นไปตามข้อบังคับที่กำหนด และยกเว้นค่าโดยสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติ วันที่ 13 เมษายนของทุกปี ช่องทางรถไฟฟ้า BTS ผู้สูงอายุจะได้รับลิฟต์บริการที่สถานีหมอชิต สยาม อโศก อ่อนนุช และสถานีช่องนนทรี ช่องทางรถโดยสารประจำทางขสมก.ผู้สูงอายุจะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคา โดยยังไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับ ตลอดวัน และยกเว้นค่าโดยสารในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ วันที่ 13 เมษายนของทุกปี และมีการจัดที่นั่งสำรองเป็นการเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุครับ ช่องทางรถโดยสารบริษัทขนส่งจำกัด บขส.ผู้สูงอายุจะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคา โดยที่ยังไม่รวมค่าธรรมเนียม มีการจัดที่นั่งพักผ่อนและห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุ ช่องทางการเดินทางสำหรับเครื่องบินการบินไทย ผู้สูงอายุจะได้รับการลดราคาค่าตั๋ว ร้อยละ 15 สำหรับชั้นธุรกิจ ร้อยละ 35 ของอัตราค่าโดยสารปกติในชั้นประหยัดสำหรับการเดินทางในระหว่างวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ร้อยละ 30 ของอัตราค่าโดยสารปกติในชั้นประหยัดสำหรับการเดินทางในระหว่างวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ และการอำนวยความสะดวกขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรกสำหรับสิทธิผู้สูงอายุ ช่องทางท่าอากาศยาน ผู้สูงอายุจะได้รับการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ลิฟต์ โทรศัพท์ ทางลาด ห้องสุขา มุมพักผ่อน พื้นที่จอดรถรับส่งสำหรับผู้สูงอายุที่มาใช้บริการ ดำเนินการตามมาตรการกำหนดให้สายการบินถือปฏิบัติการให้ผู้โดยสารที่เป็นผู้สูงอายุขึ้นเครื่องบินเป็นลำดับแรก ช่องทางเรือด่วนเจ้าพระยา เรือในคลองแสนแสบ และเรือข้ามฟาก ผู้สูงอายุจะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาแก่ผู้สูงอายุที่ใช้บริการเรือโดยสารประจำทางในแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่เรือด่วนเจ้าพระยา และ เรือในคลองแสนแสบ และเรือข้ามฟาก ยกเว้นเรือพิเศษธงเขียวและเรือทัวร์ธงฟ้า
กลับมาติดตามสูงวัยสดใสหัวใจเรียนรู้ได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ